หนึ่งคำที่มีพลัง สำหรับนักกีฬา หนึ่งคำที่ราคาไม่แพงแต่มีคุณค่ามากมาย คุณค่าที่คุณจะได้รับและนักกีฬาคนนั้นจะได้รับนั่นคือคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราหาซื้อได้ยากอะราคาไม่แพงหาซื้อได้ยากและมีคุณค่ามันไม่มีอะไรนอกจากพลังแห่งคำชม คุณรู้ไหมว่า คำชมเนี่ยมันมีความวิเศษมันมีความมหัศจรรย์ที่จะสามารถคลายปมทุกข์ท้อและหมดพลังของนักกีฬาได้คุณเป็นหนึ่งคนในนั้นที่อยู่เคียงข้างนักกีฬาหรือเปล่าคุณคอยที่จะส่งเสริมเขาหรือเปล่าบางครั้งจะเป็นพ่อแม่โค้ชหรือเพื่อนของนักกีฬาหรือแฟนของนักกีฬาคนนั้นที่เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ทางจิตใจคุณสามารถที่จะ คลายปมให้เขาโดยชื่นชมเขา คำชมของคุณ จะทำให้เขากลับมามีพลังทำให้เขารู้สึกมีรอยยิ้ม ลองชมว่าเราภูมิใจในตัวเขานะ เราภูมิใจในตัวลูกของเราที่เขาสามารถ เล่นได้ดีเขาสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพเขาได้ดีกว่าเดิม เรารู้สึกชื่นชม ในความสามารถของเขา เพียงเท่านี้แหละค่ะ ทุกลูกนักกีฬาของคุณจะรู้สึก ฮึกเหิมและเขาจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าอย่างแน่นอนไม่ใช่แค่นักกีฬาเท่านั้นที่ต้องการคำชม ทุกคนทุกอาชีพคุณเหนื่อยล้าจากการทำงาน สิ่งสำคัญ มันก็คือกำลังใจให้ตัวเองรู้รู้ได้ไงว่าคำชมมันมีพลังเราต้องรู้ข้อดีของมันข้อดีคือคำชมเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีรอยยิ้มหรือเปล่าถ้าเรามีรอยยิ้มนั่นแหละเรารู้สึกอาการดีละอันที่สองคำชมที่เราได้รับเนี่ยเรารู้สึกฮึกเหิมเปล่ารู้สึกกระตือรือร้นไหมรู้สึกอยากจะทำมันต่อไปไหมรู้สึกอยากจะฝึกกีฬาต่อไปรู้สึกอยากจะเล่นต่อไปไหมนี่แหละคือพลังแห่งการชมทำให้คุณอารมณ์ดีหรือเปล่าหัวใจพองโตตลอดเวลาฉันรู้สึกมีความสุขฉันอยากจะฝึกซ้อมฉันอยากจะไปออกรอบฉันอยากจะไปหาคู่แข่งที่พัฒนาศักยภาพตัวเองคุณรู้สึกแบบนี้ไหมคำชมนอกจากนั้นมันมีข้อดีคือคำชมมันจะสร้างความหวังความหวังว่าฉันจะทำได้ดีความหวังว่าฉันจะชนะแน่นอนความหวังที่จะทำให้เรารู้สึกที่จะเอ่อเป็นไปสู่เส้นชัยแบบมีเป้าหมายและทิศทางสุดท้ายอย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าคุณจะได้รับคำชมจากใคร คำชมที่คุณจะเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดคือคุณ คือนักกีฬาคุณจะต้องเริ่มชมชื่นชมตัวเองชื่นชมในศักยภาพของตัวเองชื่นชมในความสามารถของตัวเองและชื่นชมในผลงานของตัวเองไม่ว่าผลงานของตัวเองจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนเพราะเมื่อไหร่ที่คุณชื่นชมตัวเองเป็นคุณกำลังจะมีความสุขเมื่อคุณมีความสุขณจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้เชื่อไหมว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือผ่านมาแล้ว มันจะไม่ได้เป็นอุปสรรคกับคุณ และจุดความสุขที่คุณยืนอยู่ตรงนี้ มันจะไปสู่เป้าหมายในอนาคตที่คุณวาดฝันไว้ของการเป็นนักกีฬา นั่นแหละคือพลังแห่งการชม วันนี้เรามาชมตนเองว่าเราเก่งเราทำได้ดี ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ